อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าในขณะนี้เองคุณศิวพรเราเดินหน้าในเรื่องของนิติบัญญัติ
ค่ะ
ในส่วนหนึ่งคือสมาชิกวุฒิสภาจะมีบทบาทมากในการตัดสินเรื่องของรัฐธรรมนูญ
อืม
ที่เราจะมาใช้ในชีวิตประจำวันหรือแม้การข้อกฎหมายต่างๆตอนนี้เดินหน้าไปถึงระดับประเทศแล้ว
ค่ะ ถูกต้องค่ะ เรามีการเลือกมาเรียบร้อยแล้วระดับจังหวัดระดับอำเภอ เป็นตัวแทนมาเรียบร้อยคัดสรรในระดับจังหวัดล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ต่อไปเราต้องไปจับตามองในเรื่องของระดับประเทศกันบ้างก่อนที่จะเหลือ
ใช่ครับ
200 ท่านสุดท้ายนะคะ ข้อห้ามอะไรในการที่จะแนะนำตัวในการเลือกสมาชิกวุฒิสภา อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าไม่ได้สามารถที่จะออกมาหาเสียง
ถูกต้อง
ออกมาผ่านสื่ออะไรต่างๆ ได้ อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้บ้าง ไปติดตามกันค่ะ
ครับ
วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่อง ข้อห้ามในการแนะนำตัวในการเลือกสมาชิกวุฒิสภา จากคำถามที่ว่ามีข้อห้ามในการแนะนำตัวอย่างไรบ้าง ในเรื่องนี้ขอตอบว่า ระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการแนะนำตัวในการเลือกสมาชิกวุฒิสภา พ.ศ. 2567 มีดังนี้ 1. ห้ามผู้สมัคร หรือผู้ช่วยเหลือผู้สมัครนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับการแนะนำตัว 2. ตั้งแต่วันที่มีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภา มีผลบังคับใช้ ไปจนถึงวันที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง ประกาศผลการเลือก ห้ามผู้สมัคร หรือผู้ช่วยเหลือผู้สมัคร แนะนำตัวในกรณีดังต่อไปนี้ กระทำการฝ่าฝืนข้อห้ามที่กำหนดไว้ในกฎหมาย ว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา แนะนำตัวโดยใช้ถ้อยคำที่รุนแรง หรือปลุกระดมก่อให้เกิดความไม่สงบขึ้นในพื้นที่ แนะนำตัวทางวิทยุโทรทัศน์ วิทยุกระจายเสียง เคเบิลทีวี หรือสิ่งตีพิมพ์ รวมถึงการให้สัมภาษณ์แก่สื่อมวลชน นักข่าว หรือสื่อโฆษณา ซึ่งเผยแพร่บริการแพลตฟอร์มดิจิทัล จงใจไม่ปฏิบัติไปตามกฎหมายและระเบียบนี้ 3. ห้ามผู้สมัคร ยินยอมให้ผู้สมัครอื่น กรรมการบริหารพรรคการเมือง ผู้ดำรงตำแหน่งอื่นใดในพรรคการเมือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น หรือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เข้ามาช่วยเหลือผู้สมัครไม่ว่ากรณีใดๆ แล้วพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ
นั่นแหละครับวิธีการแนะนำตัวอย่างแรกเลยรถแห่ไม่ได้นะจ๊ะ
ค่ะ อืม
สันทนาการไม่ได้นะจ๊ะไปขึ้นเวทีงานบวชงานแต่งแล้วก็แนะนำตัวก็ไม่ได้นะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
มีวิธีเดียวก็คือเรื่องของชีวประวัติของแต่ละท่านแต่ละสาขาอาชีพ 20 กลุ่มสาขาเนี่ยคุณต้องเป็นที่ประจักษ์ว่าคุณเชี่ยว
ค่ะ
คุณเก่งดังนั้นก็จะเป็นตัวแทนของทั้งประเทศออกของทั้งจังหวัดแต่ละจังหวัดครับไปสู่ระดับประเทศเพื่อไปดูแลเรื่องของรัฐธรรมนูญและกฎหมายของเราครับ
อืม ค่ะ ใช่